4ครับผมนะ ว่าไงผมรอบสุดท้ายแบบนี้โอ้โหซอมบี้สมองสวยงามกันไปเลยผมใน มาอีก สวัสดีครับผมมาพอครับผมสล็อตทุนหน่อยครับผมนะวันนี้ก็มาเล่น Zombie Carnival จัดไปเลยครับผมนะทุน250ครับผมเบียดเริ่มต้นที่15ไปเลยผม100รอบ auto ว่าไงครับผมโอ้โหไม่มีสักตัว มาแล้วผมกล่องอะไรเอ่ยแบบนี้โอ้โหซอมบี้ปาทรัสครับผม จัดไว้ผมนะครับเงินรางวัล208ครับผมนะยังไงต้องไปต่อแล้ว มาอีกแล้วผมกล่องอะไรเอ่ยแบบนี้โอ้โหเจสวยงามครับผมกับเงินรางวัลในช็อต เรียบร้อยดีผมในไปเลย252แล้วกลับมาเงียบเช่นเคยแล้วจัดไปเลยครับผมกล่องของขวัญโอ้โหเป็นเอครับผมเอเกลือ อ้าวกล่องของขวัญแบบนี้ว่าไงโอ้โหเคเรียบร้อยดีครับผมนะ ในมาอีกแล้ว รับไปเลยผมในเช่นเคย405นะจ๊ะ7เคล ไม่มีอะไรครับผม โอ้ยตรามาหน่อยสิเพื่อนอ้าวซอมบี้ปาทัดแบบนี้ก็เรียบร้อยดีผมไนซ์มาอีกแล้ว ซอมบี้ปาทัดตึงตรึง ที่ไม่มีอะไรเลยครับผม โอ้โหอะไรกันวะ เทสราเกียเตรียมมาหนึ่งตัวครับผม ไม่มีเลย โอ้โหเงียบเหงากันไปจริงๆครับผมดอกนี้ อ้าวสนาเกียรติเตรียมมาแล้วครับผม2ตัวจัดไป มาเพื่อนมา6ฟรีสราปิน ขอสวยๆแล้วกันนะผมอ้าวเปิดมาลุงเขียวตัวแรกครับผมมา คิวสวยงาม ตามไปผมกับสรอมบี้ปาทราครับผมนะ โอ้โหสรอมบี้สมองบวกเอว่าไง อ้าวเกลือผมรอบสุดท้ายว่าไงแบบนี้โอ้ยจบไม่สวยครับผมนะ รับไปเลยผมนะกับเงินรางวัลรวม309ครับผม6รอบ เชดเกล โอ้ยเนาะ โอ้โหสนายเกเตอร์เช่นเคยผมเจจัดไป ไปเลยครับผมนาวซีดฟรีสราบิน6รอบ เอบวกเคว่าไง ลุงเขียวก็มาบวกเอและเคเหมือนเดิมครับผม จัดไปคูณสอง1ตัว โอ้โห เกลือไปเลยครับผมนะคูณ2มาแล้วผมตัวที่2ผม มาถึงเราจะเปิดแรกๆไม่สวยเท่าไหร่ครับผมนะหลังตึงๆไปเลยผมนะโอ้โห เรียบร้อยดีครับผมนะ มันต้องอย่างนี้สิเพื่อน จัดไปเลยครับผมนะโอ้โหมาแล้วครับผมสตาร์แคตเตอร์2ตัว ไปเลยครับผมนะวาย2ตัวแบบนี้ โอ้โหสตรอมมี่ปาตรัสครับผมจัดไป เรียบร้อยดีผมนะกล่องอะไรเอ่ยแบบนี้ก็เรียบไปเลยครับผม พีดคลี เคสวยงามผมนะ ยังครับผมยังเหลืออีก3รอบครับผมคูณ2 2ตัวไปแล้วผมนะโอ้โหสตรอมดีปาตราดจัดไปเต็มเต็มเดียว จัดไปเลยครับผมคูณ3ยังครับผมยังไปต่อผมคีเตรียมเต็มเดี๋ยวเช่นเคยครับผมจัดไปคูณ3อีก1ตัว เรียบร้อยดีจัดไปอีกครับผมคูณ4ครับผมนะ ว่าไงผมรอบสุดท้ายแบบนี้โอ้โหสตรอมบี้สมองสวยงามกันไปเลยผมใน มาอีกแล้ว สวยงามเช่นเคยผมกับเงินรางวัล252ครับผมจัดไปเพื่อนคูณ5ไปเลย เรายังไม่จบครับผมเรายังไม่จบ เพจเค สวยงามผมกับลุงเขียวนะครับผมนะ12สิทธิ์ฟรีสราบิน777ถือว่าสวยงามผมรอบเมื่อกี้เลขตองสวยแบบนี้กล่องอะไรเอ่ยเปิดไปสวยๆงามๆหน่อยสิเพื่อนโอ้โหเป็นเจล้วนๆครับผมนะ อะไรกันวะสวยงามไปเลยผมกับเมกล้านะครับ แล้วไปเลยผมนะกับเงินรางวัล672ครับผม โอ้โหปิดท้ายด้วยของอะไรเอ่ยแบบนี้เป็นโอ้ยซอมบี้ตัวตราโลกครับผมซูเปอร์สวยๆกันไปเลย จบใช้กันไปแล้วครับผมนะกับเงินรางวัล720ครับผม ผมไปขอจบไปสำหรับนี้นะพี่น้องครับ ค่อยพ้อกันไหมผมก่อนนะจะได้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนสวัสดีครับ
Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.